ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม ทอตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม นะครับ ในศึก English Premier League นะครับ คู่ Monday Night นะครับ เป็นดาร์บี้ดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงลอนดอนนะครับ ในคู่ระหว่างนะครับ ทอตแนมฮอตสเปอร์นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชลซีนะครับ คู่นี้ ห้า ดาวแน่นอนนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นที่นั่นบ้างนะครับ ทุกคนทราบผลไปแล้วนะครับว่า เชลซีบุกมาเอาชนะสเปอร์ไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นที่บ้านที่นั่นบ้างนะครับ เรามาพูดคุยกันนะครับมันวันนี้มันมีหลายประเด็นแน่นอนนะครับ กระทั่งครึ่งแรกนะอันนี้อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับครึ่งแรกจบไปแล้วเนี่ยผู้ผู้บรรยายภาษาอังกฤษนะครับก็ยังบอกว่าเป็น chaos นะครับมีความ ผมมองว่ามันมีความสับสนวุ่นวายมากๆนะในครึ่งแรกนะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าวันนี้ก่อนเกมก่อนเริ่มเกมนี้นะสิ่งที่ผมรู้สึกก็คือหนึ่ง คนที่อันตรายของของสเปอร์นั่นก็คือเจมส์ มาดิสันที่ผมคิดว่าน่าจะทำอะไรได้ เออเรียกได้ว่าอัศจรรย์นะครับหรือมีมีบทบาทกับเกมมากๆนะครับคนที่สองของของฝั่งเชลซีนะ ก็คือราฮิม สเตอร์ลิงนะครับเรียกว่าเป็น key man ของทั้งสองทีมก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป็นเช่นนั้นนะครับวันนี้ สิ่งที่ผมอยากดูนั่นก็คือคู่กลางครับ คู่กลางของเชลซีนั่นก็คือเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับคู่กับทางด้านของ เอ่อมอยเซ่ ไคเซโดนะครับส่วนคู่กลางของทางด้านสเปอร์นะครับเป็นบาฟซานะครับคู่กับบิสซูมานะครับ ผมอยากรู้ว่าเวลาเวลาทีมทีมทั้งสองทีมมาเจอกันนะครับจะเล่นยังไงนะครับแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงตรงกลางนี่มันมากนะครับไล่บี้ไล่อัดกันโดยที่ทันกันทั้งสองฝ่ายนะความเร็วความแข็งแกร่งนะครับมีพอๆกันเลยนะครับสนุกมาก ช่วงแรกเล่นเรียกได้ว่าใช้พลังงานกันมากนะครับไม่ปล่อยพื้นที่ว่างให้กันและกันเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นสเปอร์นะครับที่มาได้ประตูนำนะครับ จากจังหวะที่ทางด้านของเอ่อเชลซีนะครับขึ้นมา press สูงใส่ทางด้านเจมส์ มาดิสันมาดิสันวันนี้ลงมาจนถึงขนาดที่เรียกได้ว่าอยู่ในแดนตัวเองด้วยซ้ำนะครับเพื่อแก้ press ของทางด้านเชลซีนะ แล้วก็เปิดเข้ากลางไปนะครับเพราะว่าจังหวะนั้นนะครับที่เจมส์ มาดิสันอยู่นะครับมีผู้เล่นเชลซีตามมาประกบเขาถึงสองคนนะครับพื้นที่ตรงกลางก็เลยว่างนะครับ พอว่างแล้วเนี่ยจ่ายไปนะครับผมไม่แน่ใจว่านักเตะ น่าจะเป็นบิซูมาหรือบาฟซานะครับที่เติมขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดออกไปทางด้านขวาให้กับทางด้านของคูโลเซฟกี้นะคูโลเซฟกี้เนี่ยก็เลี้ยงตัดเข้ามาด้านในนะครับ แล้วก็ยิงไปฉลับทางด้านของโค โควิลนะครับ ลูกนั้นเข้าไป ฉลับแล้วเข้าไปนะครับผมคิดว่าเกมนี้มันแน่ๆนะครับเพราะว่าเชลซีถูกนำแล้วนะครับแล้วก็สเปอร์เป็นคนนำด้วยนะ เกมก็เกมก็มันอย่างที่คิดจริงๆครับ แลกกันไปแลกกันมามันมากนะครับจนกระทั่ง จนกระทั่งเชลซียิงเข้าไปนะครับก็เป็นลูกแฮนด์บอลก่อนนะมันมีจังหวะหนึ่งที่ราฮิมเอ่อราฮิมสเตอร์ลิงนะครับหลุดเข้าไปแล้วก็ยิงนะครับแต่จังหวะนั้นนะมันเป็นแฮนด์บอลนะครับบอลมาถูกแขนเหมือนใช้แขนช่วยในการเล่นนะครับก็ยิงเข้าไปก็ก็ไม่ได้นะครับก็ วี อาร์ ก็ตัดสิทธิ์ลูกนั้นออกไปนะครับ จังหวะต่อมานะครับหลังหลังจากนั้นก็บุกเชลซีก็อาศัยการบุกเข้าใส่นะครับก็เล่นกันไปเล่นกันมามันนะครับ จนกระทั่งมันมาถึงช็อตปัญหานะครับในในช่วง ยี่สิบห้า นาทีนาทีที่ ยี่สิบห้า นะครับมอยเซ่ไคเซโดนั้นยิงเข้าไปนะครับ ยิงจากนอกกรอบเข้าไปนะครับผมก็คิดว่าอ่ากลับมาเข้าสู่เกมจริงๆแล้วนอกต่อจากนี้ผมคิดว่ามันมากๆแน่ๆนะครับหลังจากที่มอยเซ่ไกเซโดนั้นยิงเข้าไปแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย มาแล้วนะครับเพราะว่าไกเซโดยิงด้วยซ้ายด้วยนะคมมากครับเข้าไปปรากฏว่า วี อาร์ ก็ทำการเช็คมากมายนะครับ จากนาทีที่ ยี่สิบห้า นะครับกว่าที่ผลตัดสินเนี่ยจะออกต้องใช้เวลาร่วม ห้าถึงหก นาทีด้วยซ้ำนะกว่าที่จะมาเริ่มเล่นกันใหม่ก็คือนาทีเกือบ สามสิบห้า แล้วอะ คือมีมีมีสองจังหวะนะครับจังหวะนี้นะครับหนึ่ง เอ่อทางด้านของนิโคลาแจ็กสันล้ำหน้านะครับไกเซโดยิงเข้าไปอ่ะถูกลิฟประตูนี้เรียบร้อยแล้วนะครับประตูนี้ไม่เป็นประตูนะครับเพราะว่านิโคลาแจ็กสันนั้นไปยืนล้ำหน้านะครับ โดยที่จังหวะล้ำหน้าผมก็ไม่รู้นะว่านิโคลาแจ็กสันมีส่วนร่วมกับเกมยังไงนะครับบอลผ่านเข้าไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าจังหวะที่ผมดูอยู่ วี อาร์ ก็ก็ก็ไม่ได้โชว์ว่าจังหวะนั้นแจ็กสันทำอะไรนะครับอาจจะมีลูกลูกทางขาหรือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าลูกนั้นถูกตัดสิทธิ์ไปว่าลูกนั้นแจ็กสันล้ำหน้านะครับนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะครับ จังหวะนั้นมันยังไม่จบครับมันมีจังหวะก่อนหน้าที่จะมาถึงจังหวะที่มอยเซ่ไกเซโดยิงเข้าไปนะครับมันเป็นจังหวะที่เออทางด้านเอนโซเฟอร์นันเดสเนี่ยเข้าถึงบอลแล้วทางด้านของ โรเมโรเนี่ยเข้ามาสกัด สกัดธรรมดาไม่ใช่ครับสกัดโดยใช้เอ่อเรียกว่าเปิดปุ่มเข้ามาแล้วกันนะครับแล้วจังหวะขาเนี่ย พอโดนบอลฉลับไปนิดนึงอะครับแล้วขาเนี่ยมันไปโดน ถ้าจังหวะเนี้ยผมพูดถึงว่ามันมันมันคล้ายๆจังหวะที่ทางด้านของลิเวอร์พูลเคยโดนมานะครับเป็นทางด้านของ ลิเวอร์พูลที่โดนมาก่อนหน้านั้นที่เหมือนกับเขาเหยียบบอลนะครับแล้วก็บอลมันฉลับไปแล้วก็มันเหมือนหงายปุ่มไป ก็เป็นนัดที่ลิเวอร์พูลพบกับนิวคาสเซิลคล้ายๆกันเลยนะครับจังหวะนี้กรรมการก็ ให้ใบแดงโดยตรงนะครับก็เรียกทางด้านซองเฮงมินมานะครับมาคุยมาชี้แจงนะครับว่าปัญหาตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับแล้วก็ให้ใบแดงกับทางด้านของคริสเตียนโรเมโรไปนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับช่วงต้นเกมนะครับเป็นทางด้านของ อูโดกี้แบ็กซ้ายของสเปอร์นะก็หงายปุ่มเข้าไปเหมือนกันนะครับแต่จังหวะนั้นอ่ะมันไม่โดนราฮิมสเตอร์ลิงนะก็รับใบเหลืองไปนะครับแต่จังหวะนั้นอ่ะผมมองว่า ถ้าโดนราฮิมสเตอร์ลิงผมมองว่า อูโดกี้ก็น่าจะโดนใบแดงไปเหมือนกันนะ อ่ามันมันมันเป็นจังหวะที่อูโดกี้เข้าบอลนะครับแต่ว่าลาฮิมซิงนั้นหลบไปแต่ผมมองว่ามันอันตรายเกินไปนะครับ คือคือเขาเข้าใจว่าอยากจะเล่นบอลจังหวะนั้นแต่ว่าการเล่นของเขามันอันตรายครับ เหมือนจังหวะนี้เหมือนกันนะครับ คือจะพยายามเตะสกัดนั่นแหละแต่ผมมองว่าการเตะสกัดก็ก็ไม่น่าที่จะยันเข้าไปแบบนั้นนะผมมองว่ามันอันตรายจริงๆนะ ก็เป็นใบแดงโดยตรงนะครับที่สเปอร์ได้รับไปเกมเปลี่ยนเลยครับจากความมันอยู่ดีๆนะเพราะว่าขณะที่ผมดูอ่ะ คือโต้กันไปโต้กันมานะครับจนจนเชลซีมายิงประตูอย่างที่ผมบอกไกเซโดยิงเข้าไปนะครับปรากฏว่าผมเงยหน้ามาอีกทีเนี่ยมาดูเวลาเนี่ยปรากฏว่ามันเข้าสู่ช่วงนาทีที่ยี่สิบห้าซึ่ง ไม่รู้สึกเลยว่ามันนานขนาดนั้นครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเล่นเกมเร็วใส่กันนะครับ pressing เข้าใส่อัดได้บอลคือโต้ขึ้นมาทันทีนะครับสนุกมากนะ ผมไม่อยากให้มีใบแดงเกมนี้เลยนะครับ อยากให้สู้กันสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับแล้วมันจะสนุกมากจริงๆมันจะเป็นกำไรของคนดูนะครับแต่ก็นั่นแหละครับมันคือเกมนะครับมันมันมันเลือกไม่ได้เราเลือกไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่านั่นแหละครับ หลังจากที่คริสเตียนโรเมโรเนี่ยถูกใบแดงออกไปผมก็ว่าเกมนี้มันจบแล้วสำหรับผมนะความมันระดับนั้นนะมันจบแล้วนะครับเพราะว่าสเปอร์ก็ต้องกลับมาใช้แท็กติกอื่นที่ไม่ใช่แท็กติกที่เล่นอยู่ณเวลานั้นนะครับนึกภาพออกไหม ส่วนส่วนเชลซีก็น่าจะเดินเกมขึ้นมากกว่านี้แต่ปรากฏว่าสิบคนของสเปอร์ก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ ยังทำได้ดีอยู่นะครับยังเล่นได้ดีอยู่ นะครับจนกระทั่งจบครึ่งแรกไปนะครับก็ก็คงต้องเชลซีก็คงต้องไปปรับเกมนะครับส่วนทางด้านของสเปอร์ก็คงต้องไปแก้เกมว่าสิบคนเนี่ยจะเล่นยังไงนะครับ ครึ่งแรกนะครับสำหรับเชลซีนะผมให้เอ่อ ผมว่านะผมผมรู้สึกว่าผมชอบราฮีมนะมีมีมีส่วนร่วมกับเกมพอสมควรนะแล้วก็จังหวะที่ขึ้นมาทางด้านซ้ายก็เป็นจังหวะของเขาแต่ผมว่าก็ ก็ ก็ก็คงเป็นราฮีมนะครับที่ที่ผมรู้สึกรู้สึกว่าเขามี Impact กับเกมนะในช่วงครึ่งแรกนะส่วนสเปอร์ ผมว่าผมชอบ ผู้รักษาประตูนะครับวิคาริโอนะผมว่าเขา เขาเหนียวมากคือ position ในการยืนเขา มีบทบาทจริงๆนะครับมันมีลูกหนึ่งที่จังหวะแจ็คสันหลุดเข้าไปครับแล้วล็อก ล็อกหนีมาแล้วนะครับแล้วยิงเข้าไปนะครับปรากฏว่าวิคาริโอนั้นเซฟ นะครับเซฟ ผมเลยรู้สึกว่า เขามีส่วนช่วยทำให้เอ่อสเปอร์ยังคงรูปแบบเกมได้แล้วแล้วครึ่งหลังนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ครึ่งหลังนะครับกลับมาโดยที่สเปอร์มีสิบคนนะครับส่วนทางด้านของเชลซีมีสิบเอ็ดคนแต่ เชลเออสเปอร์ไม่ได้แย่นะครับ แล้วไม่ได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะรับเพื่อโต้ขึ้นไปครับ คนที่มีบทบาทกับเกมมากนั่นก็คือผู้รักษาประตูครับวิคาริโอ คือเหมือนกับสปอป stopper ตัวคนสุดท้ายเลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เชลซีพยายามที่จะเอาชนะกับดักล้ำหน้าของทางด้านแผงกองหลังของสเปอร์นะครับ ที่วันนี้ดันขึ้นมาสูงเลยนะ หลังจากที่เขาเหลือ สิบ คนนะครับ ไม่ให้พื้นที่เอ่อ ให้ เชลซีเล่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้ลูกสั้นวิ่งทะลุขึ้นมา ก็ถ้าวิ่งทะลุขึ้นมาเนี่ยพอจ่ายขึ้นมาเนี่ยก็จะติดวิคาริโอ คุณไม่ล้ำหน้าก็จริงนะครับ เชลซีไม่ล้ำหน้าแต่ก็ติดวิคาริโอนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเกมที่อึดอัดนะครับ สเปอร์ก็โต้ด้วยการที่มี สิบ คนจริงๆก็ปั้นเกมขึ้นไปสู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่อย่างว่าครับ สิบ คนกับ สิบ คนมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าสู้ได้ครับ ก็ยังยันอยู่จนถึงนาทีที่ เจ็ดสิบ กว่าเลยนะครับ จนกระทั่ง พอถึงนาทีที่ เจ็ดสิบ กว่าเนี่ยเอ่อเชลซีก็มาได้ประตูนะครับ จากทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกับดักล้ำหน้ามันก็ถูกพังทลายลงนะครับ โดยทางด้านของราฮิมสเตอร์ลิงนะ ก็ทะลุขึ้นมานะครับ วิ่งออกวิ่งสวนมาจากตำแหน่งที่ผมผมรู้สึกว่ามันก็ต้องมีจังหวะหนึ่งครับ เพราะว่า มัน มันทั้งเกมอ่ะ คุณนึกภาพออกไหมมันมันทั้งเกมจริงๆอ่ะนะครับ มันทั้งเกมจริงๆ แล้วก็ มันมันช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วก็จังหวะก่อนหน้านั้นนะครับสเปอร์เหลือ เก้า คนนะครับ ก่อนที่จะมาเสียประตูนะ มันเป็นจังหวะที่เชลซีเล่นแบบนี้แหละครับ แล้วหลุดขึ้นมาทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นราฮิมสเตอร์ลิงนะที่เลี้ยงมาตรงกลางนะครับ แล้วก็เอ่อ เลี้ยงไปหาทางด้านของโคพาเมอร์ที่เติมขึ้นมานะ ส่วนทางด้านเชลขออภัยครับ ส่วนทางด้านสเปอร์มี สอง คน มี สอง คนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอริกไดเออร์กับอีกคนหนึ่งคืออูโดกี้นะครับ ราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยจ่ายไปแล้วนะครับ แต่ว่าไปติดส้นเท้าของทางด้านของเอออูโดกี้ อูโดกี้ก็กลับมาเพื่อที่จะเคลียร์ลูกนั้นออกไปครับ แต่ปรากฏว่าอูโดกี้ก็มั่นใจในความเร็วของตัวเองเช่นกันนะครับ แต่ว่าว่าแต่อย่างที่บอกครับ ราฮิมสเตอร์ลิงเร็วจริงๆ เข้าถึงเข้าถึงบอลก่อนอูโดกี้นะครับ อูโดกี้ก็กลายเป็นว่าช้ากว่าทางด้านของราฮิมสเตอร์ลิงหนึ่งจังหวะนะครับ แล้วก็หวดเข้าไปนะครับ ไม่โดนบอลเลยนะครับ ผู้ตัดสินก็ไม่มีทางเลือกครับ ก็ต้องให้ใบเหลืองที่สองกับอูโดกี้นะครับ มันเลยทำให้สเปอร์นะครับ เหลือเพียง เก้า คนในสนามครับ ซึ่งหายนะสุดๆเลยนะครับ เพราะว่า สิบ เอ่อ สิบ คนนะครับ ในครึ่งหลังนะ ยังพอสู้ได้นะ แต่พอช่วงประมาณอูโดกี้เนี่ยโดนใบแดงน่าจะช่วงประมาณที่นาทีที่ ห้าสิบเจ็ด หรือ ห้าสิบแปด ผมไม่แน่ใจนะ ไม่ชัวร์นะครับ แต่หลังจากนั้นผมรู้สึกเลยว่าเกมนี้จบแล้วนะครับ เกมนี้จบแล้วนะครับ อยู่ที่เชลซีแล้วครับว่าจะเล่นยังไงให้ได้ประตูนะครับ ส่วนสเปอร์ก็ เก้า คนครับ มัน มัน มันทำอะไรได้ยากจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะแก้ยังไงก็ตามแต่นะครับ ก็ยากจริงๆสำหรับสเปอร์วันนี้นะ พอสเปอร์เหลือ เก้า คนอย่างที่ผมบอกครับ มันก็พังทลายลงในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็เป็นนิโคลาแจ็กสันนะครับที่ทำประตูที่ที่สองให้กับเชลซีได้นะ ก็เป็นจังหวะที่ราฮิมราฮิมเซอร์ลิงนะครับวิ่งสวนแนวรับของสเปอร์ขึ้นมาโดยที่ไม่ล้ำหน้านะ ซึ่งสเปอร์ก็พยายามแล้วครับ พยายามเช็คแล้วครับ แต่ว่าด้วยความเร็วของราฮิมนะ พอหลุดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็บรรจงเปิดให้กับนิโคลาแจ็กสันนะครับแปเข้าไปเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับวิคาริโอก็พยายามสุดๆแล้วนะ มันก็มีจังหวะที่วิคาริโอช่วยเซฟด้วยซ้ำนะ ก่อนที่เชลซีจะมาได้ประตูครับ มันมีจังหวะที่คูคูเรย่านะครับหลุดขึ้นมาทางด้านซ้ายนะครับล็อกหนึ่งจังหวะแล้วยิงไปโดนหน้าของทางด้านวิคาริโอนะ แต่เขาก็ยังลุกขึ้นมานะผู้ผู้รักษาประตูคนนี้นะ ผมบอกเลยว่า เป็นดีลที่ดีของสเปอร์ แล้วก็ผมมองว่า เขาจะเป็นกำลังหลักในการช่วยเอ่อในเรื่องของความสำเร็จของสเปอร์นะครับ นั่นแหละครับ พอประตูที่สองมันได้มาแล้วเนี่ยเชลซีก็เล่นเนียนขึ้น หมายถึงว่าก็ไม่ได้บุกบ้าเขาเรียกว่าอะไรครับ เอาประตูนะครับ ก็เล่นเพื่อที่จะดึงทางด้านของผู้เล่นของสเปอร์ขึ้นมานะ แต่ว่าสเปอร์ก็สู้ครับ เก้า คนก็สู้ครับ จนกระทั่งมันมีจังหวะหนึ่งที่สเปอร์ส่งบอลเข้าไปสู่ตาข่ายของเอ่อเชลซีได้สำเร็จนะ แต่ว่าลูกนั้นน่าเสียดายนะครับ มันเป็นลูกล้ำหน้านะครับ จังหวะที่หม่งเช็ดมานิดเดียวนะครับ แล้วก็เป็นเอริกไดเออร์นะที่ขึ้นมาแปเข้าไปสวยงามมากนะครับ แปเสียบคานเข้าไปนะครับเสาสอง แต่ว่าล้ำหน้าไปครับ โอ้โห มันก็ยิ่งทำให้สเปอร์เนี่ยสู้นะครับ จนกระทั่งช่วงช่วงท้ายเกมนะครับ ก่อนที่ก่อนที่จะเสียประตูเพิ่มนะครับ ก็มีจังหวะที่ซองฮึงมินนั้นหลุดเข้าไปนะครับ ยิงด้วยซ้ายนะ ถึงลูกมันจะบดเกินไปนะ แต่ผมมองว่าองศามันได้นะครับ แต่ว่าโรเบโตซานเชสก็ปัดเอาไว้ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาโดนประตูที่สองนะครับ จากจังหวะที่ โคพาเมอร์นะครับจ่ายขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของพอลกาเลเกอร์นะ วิ่งไปรับบอลนะครับ โดยไม่ล้ำหน้านะ พอไม่ล้ำเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ เอ่อพอลกาเลเกอร์ก็เปิดเข้ามาตรงกลางให้กับนิโคลัสแจ็กสันแปเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็กลายเป็น สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าจบเกมสนิทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความได้เปรียบของเรื่องตัวผู้เล่นนะครับ ผลสกอร์นะครับ เชลซีได้เปรียบสุดๆแล้วนะครับ จนกระทั่งช่วงช่วงท้ายเกมนะครับเชลซีได้บอลตรงกลางจากโคพาเมอร์นะครับ ก็เปิดสวนไปให้กับทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันหลุดเข้าไปนะครับ ดวลเดี่ยวกับทางด้านของวิคาริโอนะ ก็มีทางด้านมูดิกเนี่ยวิ่งขึ้นมาเพื่อที่จะดึงดึงจังหวะนะครับ ว่าจะจ่ายหรือเปล่านะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย พอทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยยึกยักเสร็จแล้วนะครับ ก็ตัดสินใจหลบทั้งหลบผู้รักษาประตูไปนะครับ แล้วก็เข้าไปแปโล่งๆกลายเป็นแฮตทริกของเขานะครับ ในเกมนี้กับ เอ่อเชลซีนะครับที่ทำได้เชลซีก็ชนะสุดท้ายชนะสเปอร์ไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ ถ้าเห็นแค่ผลสกอร์จะรู้สึกว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่ผมบอกเลยว่าวันนี้ช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกนะเป็นเกมระดับคุณภาพจริงๆนะครับสู้กันด้วยแท็กติกแล้วก็ความสามารถของนักเตะจริงๆนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับในในในเรื่องของการแข่งขันนะ ส่วนเรื่องอื่นที่ผมอยากพูดถึงก็ผมอยากพูดถึงทั้งสองทีมเลยนะสเปอร์เล่นได้ดีจริงๆนะครับวันนี้เล่นดีจริงๆต้องต้องยอมเลยในในช่วงที่เขายังไม่ถูกใบแดงไปนะครับยี่สิบห้านาทีแรกคือทำได้ดีมากๆแล้วนะครับว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วระบบการเล่นวันนี้ผมมองว่าการที่เอาทางด้านของริชาร์ลิสันพักไว้นะครับแล้วส่งทางด้านของจอห์นสันลงมาเล่นเป็นปีกธรรมชาติแทนเนี่ยความวูบวาบในแดนหน้าวันนี้อันตรายจริงๆนะครับแล้วก็ความเร็วมีครบเลยนะครับ ผมก็เลยมองว่าวันนี้สู้กันสนุกจริงๆนะในช่วงยี่สิบห้านาทีแรกนะครับจนกระทั่งนั่นแหละครับในช่วงหกนาทีแรกนะครับสเปอร์ได้ประตูนำ หลังจากนั้นนะครับมันอย่างที่ผมบอกนะครับมันมีใบแดงแล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะครับ ก็กลายเป็นว่าเกมนี้มันมันถูกลดทอนลงไปกับจังหวะอะไรแบบนี้นะก็ไปว่ากันใหม่ในบ้านของเอ่อ เชลซีแล้วกันนะครับว่าเชลซีเวลาที่เจอกับสเปอร์นั้นจะเป็นยังไงนะครับ นั่นแหละครับก็นี่นี่คือทั้งหมดนะครับส่วนปัญหาของเชลซีวันนี้นะที่ผมรู้สึกนะ ผมรู้สึกว่าปัญหาของเชลซีก็อาจจะเป็นในเรื่องของการขึ้นเกม ตอนช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกครับเมื่อเอ่อทางด้านของราฮิมสเตอร์ลิงนะ ถูกจัดการนะครับไม่ให้เขาใช้ความเร็วได้เหมือนกับที่เคยใช้มาก่อนนะครับมันก็เลยลดทอนการเกมรุกของของเชลซีไปพอสมควรนะ แต่จังหวะที่เชลซีได้ประตูครับมันก็มันก็มาจากการที่ สู้กันตรงกลางแล้วตัดบอลได้นะครับมันลูกนั้นนะครับ เออมันมันเป็นจังหวะภาพช้าอยู่ดีๆนะครับแล้วมันก็ตัดมาเลยว่าเชลซีตัดบอลได้ตรงกลางนะครับแล้วก็ทำเกมรุกเข้าใส่ทางด้านของสเปอร์นะครับมันก็เลยกลายมาเป็นทั้งจุดโทษทั้งลูกยิงของไกเซโดเข้าไปนะครับ ผมมองว่าเชลซีก็ มีการตัดบอลที่ดีคือแผงตรงกลางตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับเล่นคู่กับมอยเซ่ไกเซโดวันนี้ ผมมองว่าแข็งแกร่งเลยนะ มันมีจังหวะอยู่จังหวะหนึ่งครับที่ลูกบอลมันเหมือนหลุดออกจากเท้าของไกเซโดไปแล้วนะ ถ้าใครได้ดูจะจะเห็นเลยว่าไกเซโดพุ่งเข้าไปครับ ไม่รู้ว่าใช้ยังไงแต่แต่เหมือนเขาพุ่งเข้าไปนิดนึงนะครับ มันเร็วจริงๆนะครับแล้วมันก้าวเข้าไปสู่ลูกบอลได้นี่คือศักยภาพของของพลังร่างกายจริงๆนะเห็นแล้วยังรู้สึกเลยว่าโอ้โห นี่ นี่มันเป็นเกมที่ที่ที่ผมรอดูครับว่าว่าว่าวันนี้ทั้งสองทีมจะสู้กันยังไงนะครับแล้วก็แล้วก็เล่นได้ดีจริงๆนะครับในช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกคือดูเพลินมากนะครับ ดูเพลินจริงๆนะครับแล้วก็สู้กันด้วยแท็กติกจริงๆจนกระทั่งมันเกิดเรื่องใบแดงเรื่องจุดโทษเรื่องอะไรต่างๆนานาครับยิ่งครึ่งหลังนะสเปอร์มาเสียอูโดกี้ไปนะครับแต่นั่นแหละถึงเสียไปนะครับเหลือเก้าคนนะก็เปิดลูกนั้นเข้าไปแล้วได้ประตูด้วยนะผมว่าพลังใจของนักเตะสเปอร์ก็ไม่ธรรมดานะครับฤดูกาลนี้ผมมองว่า ยังอีกยาวนะ แล้ววันนี้ ขอพูดถึงสเปอร์นะครับว่าพวกเขาอ่ะมาได้ดีแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าสเปอร์ขาดอะไรนะรู้สึกเหมือนผมไหมถ้าจะบอกว่าขาดกองหน้าวันนี้ผมมองว่าซอนก็ทำได้ดี ซอนหาพื้นที่ได้ดีครับมีความเร็วนะครับและก็เขาจะ เข้าใจเสมอเมื่อเพื่อนหลุดขึ้นมาแล้วเขาจะรอในอยู่จุดที่เขาจะได้ได้เปรียบคู่แข่งครับแล้วทำประตูได้อันนี้คือจุดเด่นของซอนเฮงมินนะครับที่ ที่โปเชโตกุนั้นให้เขาเป็นหน้าเป้าเขาทำได้ดีมากครับ แต่หลังจบเกมผมก็นั่งคิดเพ้อๆไปนะครับแล้วถ้าวันนี้ยังมีแฮร์รี่เคนอยู่ ยังมีแฮร์รี่เคนอยู่ครับ มันแค่ฤดูกาลเดียวเองนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแฮร์รี่เคนยังอยู่นะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ก็ย้ายไปสู่บาเยิร์นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า คือถ้ามีศูนย์หน้าระดับแฮร์รี่เคนอยู่ผมว่าวันปีนี้สเปอร์จะไปได้ไกลแค่ไหน รู้สึกเหมือนผมไหม เออผมผมรู้สึกแบบนั้นนะผมเสียดายเฉยๆนะครับแต่วันนี้ก็ ก็ทำได้ดีแล้วนะครับสำหรับสเปอร์นะแล้วก็ไปว่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บนะฟานเดอร์เฟนนะครับก็เป็นเรื่องของ hamstring นะ นักเตะหลายๆคนนะที่ผมเริ่มดูมาเนี่ยก็มีเริ่มมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย มากพอสมควรแล้วนะนี่ขนาดนัดที่สิบเอ็ดเท่านั้นนะครับนัดนี้คือสิบเอ็ดของฤดูกาลนี้ครับยังเหลือเกมอีกประมาณยี่สิบเจ็ดแมตช์ ยี่สิบเจ็ดแมตช์นะครับซึ่งกินเวลายาวนานมากกว่านี้แน่แล้วนักเตะก็ทยอยหลายๆทีมด้วยนะล่าสุดที่ผมดูก็คือนักเตะของวูฟครับเปโดเนโตนะครับก็มีลักษณะเดียวกันนะครับวิ่งแล้วก็กล้ามเนื้อกระตุกขึ้นมานะครับก็เอาใจช่วยนะส่วนทางด้านของเอนโซเฟอร์นันเดสนะ หลังจากที่เขาโดนเหยียบไปตอนนั้นนะครับเขาก็กลับลงมาเล่นในในช่วงครึ่งหลังนะแต่สุดท้ายก็ฝืนไม่ไหวนะครับก็ออกไปพักนะแล้วผมเห็นจังหวะหนึ่งที่ กล้องจับไปที่โปเชตติโน่ครับก็คือน่าจะเป็นเท้าของเอนโซเฟอร์นันเดสแหละก็ได้รับการปฐมพยาบาลอยู่ผมว่าก็ก็หนักอยู่นะครับหมายถึงว่าหนักในเกมนะครับแต่แต่ว่าขนาดมีสนับแข้งนะ นี่คือขนาดมีสนับแข้งนะครับก็ผมว่าอันตรายจริงๆนะครับการเข้าบอลของโรเมโรจังหวะนั้นนะครับก็ ว่ากันไปครับในเรื่องของใบแดงก็ดีนะครับมันเลยทำให้เกมวันนี้มันขาดนะครับก็เลยผมก็เลยมองว่าเสียดายนะครับแต่ว่าก็ยินดีกับแฟนๆเชลซีด้วยนะครับผมมองว่าสี่ประตูวันนี้แล้วก็เป็นแฮตทริกของนิโคลัสแจ็กสันอ่ะมันน่าจะทำอะไรเป็นเปลี่ยนโมเมนตัมอะไรของเกมได้มากพอสมควรนะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะก็ยินดีกับแฟนๆเชลซีด้วยครับที่บุกมาชนะสเปอร์ได้ในวันนี้นะครับส่วนสเปอร์ ผมมองว่าต้องรอดูนัดต่อไป ดูอะไรครับดูโมเมนตัมของพวกเขาครับถ้าพวกเขายังกลับมาเล่นได้ยังคงเล่นได้แบบนี้อยู่นะ แล้วพลังใจไม่ได้เสียไม่ได้หงุดหงิดกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นยังคงเดินหน้าชนะต่อไปนะครับยังคงเล่นได้ดีแบบนี้นะผมมองว่าฤดูกาลนี้ดูกันยาวๆเลยครับ ได้ลุ้นแน่ๆผมมองว่าได้ลุ้นแน่ๆสำหรับสเปอร์นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามกรานี้สเปอร์จะเพิ่ม จะซื้อใครเข้ามาหรือเปล่านะครับก็เอาใจช่วยทั้งสองทีมนะแต่ว่าวันนี้ผมก็รู้สึก เสียดายแอบเสียดายนั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าแอบเสียดายเรื่องของใบแดงเรื่องของอะไรต่างๆนานานะเพราะว่าเกมมันสนุกจริงทั้งสองทีมเป็นทีมคุณภาพครับมีนักเตะที่เก่งมากๆทั้งสองทีมนะแล้วสู้กันได้ดีมากครับช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกคือสนุกมากๆนะครับก็ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ